สวัสดีครับ
ของการจุดพลุ
วันนี้เรามางานพลุนะครับ
อ่านะครับ
พลุ
เป็น
ที่เขา
ตอนนี้นะครับ
ชุดนี
ค้อ
ทีมงานบอกว่าพร้อมแล้ว
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
ใช่แล้ว
นะครับ
มากพลุโลกครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปถามโด
มาจากประเทศจีน
เออ
รนทีมช่างกล้อง
โดรน
ยิ่งใหญ่เวอร์วัง
นะครับ
ค่ะ
อลังการ
ช่างกล้องช่างภาพพร้อมไหมคะโดรนพร้อม
กี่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 พันลูกล่ะ
หลายหลายหมื่นนะครับ
ไหม
ให้สัญญาณเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะ
เออหลายหมื่นเนาะ หลายหมื่นลูก
ใช่
ได้นับถอยหลังนะครับ
นะครับค่ำคืนนี้
ใช่ค่ะ
จุดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง
โอเค อ่ะทุกทีมพร้อม
อ่า พร้อมแล้ว
สามสิบนาทีจุด
ทีนี้เป็นการ
นะครับ
จุดจุดยันสว่าง
แสดงชุดที่ถือว่าเป็นบิ๊กอะไรนะพี่ต้อม
เวอร์วังจริง
ชุดที่ห้าแล้วนะครับ
อากาศดีครับ
ดังแสงทองส่องฟ้านภาอากาศ
วันนี้อากาศดีมาก
ตกไหลตั้งแต่หัวแรกเนาะ
พานุมาตรส่องสว่างกระจ่างใส
ตอนนี้ก็คือดาวเต็มฟ้าเดือนเต็มฟ้าเลย
รับเหมันมาเยือนวสันต์เคลื่อนไปเที่ยวเมืองไทยแคมสนเขาค้อเพชรบูร
ดาวเต็มฟ้าครับพี่น้องมือนี้พ่อตก อยู่ที่เขาคอเลย
ใช่นี่เป็น
ณ์
ปวดซ่อน
บิ๊กโชว์ชุดที่ห้าเดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ
คะ
ที่วัดผาซ่อนแก้วใช่ไหม
สิบ เก้า
ใกล้ๆกันนี่
แปด
ตรงข้ามกัน
ห่างวัดผาซ่อนแก้วอยู่ที่ประมาณ
เจ็ด หก
ห้าร้อยเมตรครับ
ห้า
ตรงข้ามกันเลย
สี่
ไม่ถามบางกู
สาม สองหนึ่งจบคร
รับชมัด้านหลังเลยค่ะและชุดการแสดงนี้นะคะเราได้แนวคิดค่ะการรังสรรค์มาจากเคลื่อนไหวของคลื่นน้ำฝูงฟ้านับพันดวงทะยานการเคลื่อนไหวของมังกรและแสงสีของธรรมชาติช่วงต้นฤดูหนาวที่สดใสดอกเบญจมาศต้นเมเปิลสีแดงเงินและทองคือพลังของพลุดอกไม้ไฟที่บานสะพรั่งด้วยศิลปะที่สร้างความตะลึงและหลงไหลเพื่อต้อนรับแขกและเพื่อนจากทั่วโลกค่ะ
บ ความยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับกับการเฉลิมฉลองสิ่งที่ชาวเพชรบูรณ์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ใช่แล้วนะคะค่ะและนี่แหละค่ะเป็นการแสดงนะคะสิ่งและนี่เป็นการเฉลิมฉลองเมืองศรีเทพมรดกโลกซึ่งได้รับเลือกจากองค์กรยูเนสโกค่ะให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมณโชลี่แลนด์เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
การแสดงชุดนี้นะครับเราได้ทำการแสดงจากงานแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี สองพัน และ สองพันหก ที่ประเทศออสเตรเลียและประเทศจีนนะครับ
นี่ถือว่าเป็นบิ๊กโชว์นะคะการแสดงชุดนี้มีถึง ห้าพันห้าร้อย ดอกไฟพลุค่ะ
ครับความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นให้กับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์และในละแวกใกล้เคียงได้ รับชมกันทั้งทางด้านหน้าจอนะฮะทางผ่านทางไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็หน้าเวทีด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้ว จริงๆ แล้วถ้ารับชมผ่านทางการไลฟ์ของ Jolly Land อยู่นะคะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศความสนุกความม่วนความคักตลอดจนถึงยันสว่างจากศิลปินภูไทยที่ยังมาได้ทันอยู่นะคะ
ครับ วันนี้เราถือว่าจัดเต็มอย่างมากๆให้กับพี่น้องทุกท่านที่ร่วมเข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ
ตื่นตาตื่นใจสมกับที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ กับการเฉลิมฉลองมรดกโลกศรีเทพนครค่ะ
ว้าว ดาวจ้าเลยสวยมาก
และเราถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับสำหรับท่านที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
สวยจริงๆ
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์นะครับ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นต้อนรับนะเทศกาลต้อนรับฤดูหนาว
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นวันแรกของการรับลมหนาว และก็เป็นการต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามอลังการทีเดียว
ใช่แล้วนะคะ
เราถือว่าเป็นบิ๊กโชว์ชุดสุดท้ายนะครับของการแสดงพลุไฟในค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้
โอ้โห
ดื่มด่ำขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับความสุขที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
สุดยอดสุดยอดมาก สุดยอด
สุดยอดมากๆ
อ่อนซ่อน
โอ้โห
น้องเมยนะครับ
ตื่น
ไง
สวยงาม
ตาตื่นใจ
ดี
อลังการ
สมกับเป็น
ไม่รู้ว่าจากเธอลูกเมื่อกี้นี่
เมืองแห่งมรดกโลกจริงๆศรีเทพมรดกโลกค่ะนะคะ
เยอะมากเยอะมาก นับเป็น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 เกือบเกือบสามสิบ
งานครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะ Viral Walk
นาทีอ่ะ
ใช่ครับ
เขาค้องานแสดง
น้อยยี่สิบนาทีได้ไหม
เยอะมาก
พลุดูไฟ สองพันยี่สิบสาม
ครับเยอะมาก
นะคะซึ่งได้รับความร่วมมือจาก
กระหน่ำมากเมื่อกี้
เลิศ
หน่วยงานทางภาค
ใช่
สะ
รัฐ
ใช่
ออนครับ
เทศบาลตำบลแคมป์สน กรมสรรพสามิตทีมสาธารณสุขและฝ่ายปกครองอำเภอเขาค้อด้วยค่ะ
แล้วก็เสร็จงานวันนี้พ่อไปไหนต่อครับ
พ่อจะไป
ใช่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ชมการแสดง
อ่ากลับไปที่หนองคาย
อ๋อ
พลุไฟนะที่มีความ
ออกจากนี่ไปร้องเพลงเสร็จก็จะไปหนองคายต่อ
ยิ่งใหญ่อลังการทั้งหมดห้าชุดด้วยกัน
ไปกับสมาคมหมอลำจังหวัด
ห้า
ในค่ำคืน
กาฬสินธุ์
ชุดค่ะ
นี้
และ
ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
วัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวทราบมาว่า
กาฬสินธุ์ และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
ศิลปินภูไทยเนี่ยเราจะได้ทำการแสดงแบบ
ครับพร้อมด้วยพ่อครูแม่ครู จากสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์
ยาวๆเลยนะแบบ
ครับ
ค่ะ
non stop เลยนะครับ
ในนามนายกสมาคม
non-stop เลย
อ่าแบบยาวไปถึงโน่นเลยฮะ
พาทีมงาน
นู่นไหนคะ
ไปแลกเปลี่ยน
ยันหว่าง
ยันหว่าง
วัฒนธรรม ที่สปป.ลาว
<laughs>
นะ และเชื่อว่าด้านล่างก็พร้อมจะมันกันยันหว่างแล้วใช่ไหมคะ
ที่ กองละครลำ นะครับ ในประเทศ
พร้อมไหมคะ
ลาว
ครับผม
โอ้โห
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขอยกมอบเวทีสนี้ให้กับพิธีกรจากภูไทยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเป็นอย่างสูงนะครับผมในสำหรับค่ำคืนนี้ครับสำหรับงาน